สวัสดีครับ Doctornet VPN นะครับ เมื่อเราทำการสมัครนะครับ Doctornet VPN เรียบร้อยแล้ว ทำการโอนเงินยืนยันสลิปเรียบร้อย แนบสลิปเรียบร้อย ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอนุมัติ ส่งส่งสลิปผ่านทางอีเมลที่เราได้สมัครไว้นะครับ หลังจากนั้นเราเตรียมซิมนะครับ แล้วก็พอเตรียมซิมเสร็จนะครับ ก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน มาลงมาในมือถือเราผ่าน Play Store นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาแล้ว เราก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ พร้อมกับนำข้อมูลของบิลนั้น เข้ามาใส่ในแอปพลิเคชันของเรานะครับ โอเค เหมือนหน้านี้นะครับ เข้าสู่ระบบนะ ชื่อผู้ใช้ในบิลของเราก็จะมีชื่อผู้ใช้ เราก็ใส่ไปเลยครับ ชื่อผู้ใช้นะฮะโอเค ก่อนที่เราจะถึงขั้นตอนใส่ชื่อผู้ใช้ เรามาเลือกเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ เซิร์ฟเวอร์มีความจำเป็นนะครับ เพราะการที่เจ้าหน้าที่เปิดบิลให้เราเนี่ย ในบิลจะระบุว่าเซิร์ฟเวอร์อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ให้ถูกตามเซิร์ฟเวอร์ที่เราได้รับมานะฮะ โอเค เหมือนของผมเป็น Garuda ศูนย์เก้า ก็คลิกไปเลยครับ Garuda ศูนย์เก้า วี ไอ พี นะครับ เสร็จแล้วชื่อผู้ใช้ของผมตั้งเป็น Sniper ทั้งสองเลย ทั้งทั้งชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านนะฮะ โอเค ในนี้ผมจะเริ่มต้นทำใหม่นะครับ สมมุติเราไม่ได้ใส่เลยนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เราก็ใส่ข้อมูลลงไปนะครับ Sniper แล้วก็ Sniper นะฮะ แล้วก็กดบันทึกรหัสผ่านนะครับ ขั้นตอนมีอยู่เท่านี้ครับ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็มากด Connect ตรงที่ปุ่มตรงกลางนะครับนะปุ่มตรงกลางที่เป็นเหมือนกับ power นะฮะ คลิกเข้าไปเลยก่อนโทษนะครับ ก่อนที่เราจะคลิกตรงนี้นะครับ เราต้องเปิดข้อมูลเน็ตก่อนนะครับ ถ้าเรายังไม่เปิดเน็ตนะครับ ถ้าเรายังไม่เปิดอินเทอร์เน็ต เราต้องมาเปิดก่อนนะครับ เปิดข้อมูลเน็ต เปิดข้อมูลเน็ตก็คือหมายถึงเราเปิดเพื่อให้แอป วี พี เอ็น ของเราเนี่ยสามารถเชื่อมนะฮะกับซิมของเราได้เพื่อจะใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ พอเราเปิดข้อมูลเน็ตเสร็จแล้วนะฮะ เราก็ย้อนกลับมา Connect ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ Doctornet VPN เชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ ก็ การเชื่อมต่อสมบูรณ์ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะก็จะขึ้นเห็นไหมครับความเร็วอะไรต่างๆนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนี่คือขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะใช้อินเทอร์เน็ตนะของระบบ Doctornet VPN นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จ นะฮะขอให้ทุกท่านนะฮะใช้ Doctornet VPN ของเราอย่างมีความสุข สวัสดีครับ